อ่าต้องบอกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์
ไม่ครบหรอกเขาไม่มาตามสี่คนเขาบอกเขาลดน้ำหนักอยู่
มันกำลังลดอยู่ไงแต่ว่า เราไม่น้ำเราไม่
เดียวลูกเดียว ลูกเดียวลูกเดียว
บรรยากาศครับบรรยากาศครับ สาวเจ้าคมครับ ทีมท่านเลยครับ
<laughs>
อันนี้ครับ มามาน้องมา
อืม นี่ครับต้องบอกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์นะ นานๆจะมีเห็นงี้ที นี่ครับธีรพงษ์มาแล้ว
ไปกันใช้อยู่ฝั่งลูก
โอ้โห
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมีปังต่อ
สุดยอดสุดยอดเฟรมสุดยอดวงการมวยวันนี้
รอแป๊บนึงปังต่อเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอใช้ล่าใช้ล่าปังต่อ
นี่ครบเลย เนี่ยอยู่กันครบวันนี้สิบคู่ ยี่สิบคน สิบคู่ยี่สิบคนวันนี้ เนี่ยสิบคู่ยี่สิบคนวันนี้
ห้าปีนะห้าปีหลังนะ สิบปีแล้ว
ห้าปีหกปีปี
แล้วถ่ายรวมแล้วแยกคู่
เดี๋ยวรอใช้ล่าไปเจอเสร็จแล้ว
เอาลูกเดียวรวมเลยนะ
ไอ้นี่ก็คู่ไม่ต้องอะไรมันอยู่ตรงนี้
ไอ้สองคู่ไอ้สองคู่ ข้างหน้าก็ย่ออย่างนี้ลูกข้างหน้าดึงย่อลงนี้แหละ ข้างหน้าไม่ต้องก่อนดึงย่อข้างหน้าย่อยืนข้างหน้านี่แหละตอนนี้ก็เอียงอย่างนี้ ย่อย่อเนี่ยย่อย่อลองลองดูลองดูดิอ่าย่อเออประมาณนี้ลูก เดี๋ยวนี้ใกล้ๆหน่อย ย่อลงมาลูก
ยังใครใครใครใช้ล่า
แล้วขัดแขนได้อยู่ครับ ปวดไหมเดี๋ยวเขาอีกเรื่องหลัง ซ้อมหน่อยลูกซ้อมหน่อยซ้อมหน่อย เดี๋ยวขัดแขนได้คนเดียว แล้วลูกอ่ะ รองเท้าถอดนะตรงนี้
คู่คู่ดิ คู่เอก โฟกัสอะโฟกัสมากดิ
น่าอยู่ข้าง
เออ
คู่เอกอยู่ข้างโปรโมเตอร์ดีกว่า
ใช่คู่เอกข้างโปรโมเตอร์
อืมเพราะว่าข้างหน้าก็เป็นเล็ก เออเนี่ยถูกแล้วถูกแล้ว อย่างเงี้ยถูกแล้ว เออเวทเล็กอยู่หน้าเวทเล็กอยู่หน้า ครับ โอ้โหเป็นคู่มวยที่ วงคนวงการมวยใฝ่ฝัน <coughs> เป็นคู่มวยที่น่าดูมากๆนะแต่เสียดายน่าเสียดายที่ถอนไปสองคู่นะครับแต่ก็มาแทนด้วยคู่มวยคุณภาพอีกสองคู่ นะครับก็ถือว่าคืนนี้ สี่ร้อยบาทถือว่าถูกถูกนะครับถูกมากๆนะครับสี่ร้อยบาทคืนนี้นะครับ ต่อยคู่แรกหกโมงครึ่งนะ อืม นะต่อยคู่แรกหกโมงครึ่งนะหกโมงครึ่ง
เอาเรามาเรามาคุยกันหน่อย ไปไปไปพี่เดียอยู่ด้วย โอ้น้องกันน้องกันมานี่มานี่มานี่มา
มาน้องมาตีวงมาตีวงมาคุยมา
สมหัวสมหัว
ไม่ต้องไปนั่งหรอกนะเออเดี๋ยวเมื่อย
ครับก็ วันนี้ถือว่าเป็นรายการนัดสำคัญนะครับ ที่พี่เดียเอง พี่เองรวมไปถึงน้าหมายเองเราร่วมใจกันอยากจะจัดให้มันเกิดขึ้นมาเพื่อให้มวยไทยห้ายกไม่ได้ไปต่อเนาะ และแล้วสิ่งที่ กังวลที่สุดก็คือว่าอย่างที่ทุกคนรู้ดี นะครับว่าตอนนี้คนดูเขา ด่าเราเยอะมากเรื่องของการเต้นห้ายกยกห้า เนาะ วันนี้อยากจะขอร้องน้องๆว่า ให้ต่อยให้เต็มที่ต่อยให้สนุก บนพื้นฐานของ การมีน้ำใจนักกีฬาเนาะพี่ไม่ได้บอกว่าต้องต่อยตั้งแต่วินาทีแรกถึงวินาทีสุดท้ายไม่ได้บอกแบบนั้น แต่พี่จะบอกก็คือว่า ขึ้นไปต่อยให้เต็มที่ ถ้าคู่ต่อสู้ยอมแล้ว ชนะขาดแล้วเราไม่ทำมันนี่ถือน้ำใจนักกีฬานะ หรือว่าถ้าเกิดสมมติอีกสามสิบวิเรามั่นใจแล้วเราไม่อยากเพลี่ยงพล้ำแล้วอันนี้พี่เข้าใจได้เคารพในการตัดสินใจ แต่สิ่งที่ไม่อยากเห็นเลยก็คือว่าขึ้นมายกห้าเสร็จปั๊บเตะกันทีเดียวตุ้มแล้วต่างคนต่างแยกยืนอยู่คนละมุม อันนี้ขอร้องวันนี้ขอร้องเลยว่า อย่าให้ภาพแบบนี้เกิดขึ้น เราเป็นตัวแทนของนักมวยไทยทุกคนนะ ถือว่าวันนี้ยี่สิบคนคือนักมวยที่ดีที่สุดตอนนี้ แต่เป็นตัวแทนของนักมวยอีกเป็นพันคนเป็นหมื่นคนที่เขาต้องไปต่อ ถ้าวันนี้ไปไม่รอดก็จบด้วยกันลำบากด้วยกันทุกคนลำบากหมด งั้นช่วยกัน วันนี้ถือว่าขอร้องช่วยกัน ทำหน้าที่เต็มที่ต่อยให้สนุกประทับใจ เดี๋ยวมันมีรางวัลพิเศษเดี๋ยวมันมีอะไร อาชีพวันนี้เพียบอยู่แล้ว เนาะ ทำได้ป่ะวันนี้ขอร้องวันหนึ่งได้ป่ะ นะวันนี้ช่วยพี่วันหนึ่งนะทำให้สำเร็จนะทำให้สำเร็จวันนี้เอาเอาภาพเดิมๆกลับมาเอาบรรยากาศเก่าๆกลับมาแล้วก็ต่อยให้สนุก นะครับ ได้นะ ได้ป่ะได้ป่ะได้ไหมได้ โอเคเดี๋ยววันนี้เย็นนี้เต็มที่ขอให้สนุกโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ บรรยากาศเช้านี้ครับ เจริญสุขเจริญสุขครับประธาน แฟนมวยครับ
เจริญสุขฟ้าประทานหาพี่หน่อย
ครับ
เจริญสุขมาเจริญสุข
ครับ
ฟ้าประทานฟ้าประทาน
ครับ
ก็มันเอ่อ
อ่ะเจริญสุขพระประธานนะครับแล้วก็
ทีมเกียรติเพชรเอา อันนี้ตัวแทนเกียรติเพชร
บรรยากาศไปเลยครับ ยาวๆครับนี่ครับผมน้ำเงินนี่จะเป็นของพี่เดียนะครับ นี่พี่เดียส่งเข้าประกวดห้าคนครับ เพชรนะครับ อ๋อขาดไปคนนะหกคนนะครับหกคนนะครับวันนี้ครับ
ขาดเพชรพนม
พี่เดียเกียรติเพชรครับ วันนี้คึกคืนครับรีบมาครับ นะครับไฟเขียวตลอดครับมาไปที่ราชดำเนินวันนี้ครับ
อย่าให้เสียชื่อเสียง
สี่ร้อยบาทครับคุ้มครับ
ลูกไปให้สนุกนะ อย่าไปโกงนะลูกเขียนอย่าโกงนะแล้วห้ามไปขอไปคะแนน
ยังชื่นใจอยู่ เนี่ย
ไม่ได้เร็วเดี๋ยว
เดโช
เดโชไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้
อืมอ่ะน้ำต้นนะครับ
ผมครับผมเดโชปอเวลาครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
ก็ไม่ได้สอบเนาะ
ครับ
แต่คิดว่าน่าจะมาเกินจากค่ายประมาณเท่าไหร่
บอลบอลครึ่งครับ
ประมาณปอนด์ครึ่งนะก็มาวิ่งรถชุดเดียว
ครับผม
วันนี้ชกพิกัด
ก็ร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
ต้องคุมกี่โลก่อนหน้านี้
สี่กิโลครึ่งครับ
สี่กิโลครึ่งถือว่าต่ำสุดหรือยัง
ก็ได้ครับพอดี
ยังได้อยู่ยังกำลังดี ถ้าชกต่ำสุดได้เท่าไหร่คิดว่า
ก็น่าจะร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ
ยี่สิบเจ็ดเนี่ยแหละเนาะวันนี้เจอกับ
ไอ้กำชัยครับผม
กำชัย หนักใจไหมเจอมวยหมัดศอกคมแบบนี้
ก็ไม่ครับ
ทำไมอ่ะ
ก็แก้เกมแก้เกมไปแล้วครับ
ยังไงเขาก็ต้องเดินเหมือนเรา
ใช่
เราเดินไหมวันนี้
เดินแน่นอน
เดินแน่นอนเราซ้อมอยู่ที่
สิงห์มาวินครับ
เราซ้อมอยู่ที่นี่ได้ทั้งหมดกี่วัน
โอ้ก็ซ้อมที่นี่ตลอดครับ
ตลอดเป็นเดือนทุกไฟ
ใช่ครับทุกไฟ
นะครับแล้วคู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครบ้างช่วยไฟนี้
ก็มีพี่ขุนหารเล็กตะพอแก้วอะไรพวกนี้หลายคน
ก็ซ้อมด้วยกันมาตลอด
ใช่
นะครับผมวันนี้ แล้วล่าสุดเจอใครมาบ้าง
ก็เจอกับพรเสน่ห์ชนะพรเสน่ห์แล้วก็ล่าสุดชนะเพชรมรกต
ความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะวันนี้กันหมัดศอกอยู่
ครับ
เอาวงในหายห่วง
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบครับผม
คนจังหวัด
สงขลา
ไปปล่อยเท่าไหร่
หกสิบสามครับ
พื้นเพเป็นมวย
ไม่เข่าครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวา
สูงร้อย
เจ็ดสิบห้า
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
ก็เจ็ดสิบกว่า
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อย
ครับก็ฝากพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาผมช่วยติดตามเชียร์ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ขอบคุณครับ